สวัสดีครับวันนี้นะครับแดนนะครับจะพาทุกคนนะครับไปไหว้พระแม่ลักษมีที่พะเยากัน เริ่ม ระยะทางนะครับห่างจากหน้ามอพะเยาประมาณ สิบเจ็ด กิโลนะครับประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับสำหรับใครที่อยากจะมาเนี่ยสามารถเดินทางมาได้เลยนะครับข้างหน้าเนี่ยจะมีป้ายสีชมพูอย่างนี้นะครับเขียนว่าดาราวดีลักษมีเทวาลัยพะเยานะครับทุกคนสามารถเลี้ยวเข้ามาได้เลยมีที่จอดรถข้างในนะครับพอเดินมาข้างในนะครับก็จะมีจุดบูชาเครื่องสักการะนะครับแล้วก็จะมีคุณแม่เนี่ยเขาให้คำแนะนำของเราอยู่นะครับว่าเราจะบูชาอะไรยังไงทำยังไงอะไรยังไงอย่างนี้นะครับ
เออไปแล้ว
วันวันที่วันที่สามสิบเอ็ดนะลูกนะ
ค่ะ
จะมีมีอ่าเขาเรียกว่าการทำทำทำพิธีโดยพราหมณ์จากวัดแขกวันที่เอ่อเวลาสี่ทุ่มครึ่ง
สี่ทุ่มครึ่ง
ถึงเที่ยงคืนห้านาที
ครับ
มาทำพิธีในนี้เปลี่ยนชุดจากพระแม่จากชุดสีบานเย็น
อ๋อ
จะเปลี่ยนเป็นชุดสีน้ำเงินเอยสีสีเขียวปิดปิดแมงทับ
ครับ
อ่าอาบน้ำนมเปลี่ยนหมดทุกอย่างลูกทำพิธีโดยพราหมณ์ไม่ใช่วัดพิษณุโลกเหมือนเดิมวัดแขกเหมือนเดิมมาทำพิธี
อืม วันที่
สามสิบเอ็ดลูก
สามสิบเอ็ดเดือนนี้ใช่ไหมครับอา
จ้ะ จ้ะ ถ้าใครว่างมาได้ลูกฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย
อา ได้ครับ อันนี้ตามข่าวสารได้ตรงนี้เลยนะครับ
จ้ะจำได้เลยลูก
อ่า ทุกคนอย่าลืมติดตามนะครับ
เดี๋ยวจะมีดอกฟรีนะครับแล้วก็มีดอกที่ผ่านการทำพิธีนะครับมาจากวัดแขกนะครับบูชาเอ่อดอกละแปดสิบแปดบาทนะครับ
การะ เพราะว่าอันเนี้ย
เรารวมไง
ตอกอะ ก็คืออันเนี้ยสักการะฟรีนะคะทุก
ใช่
อ๋อ
ใช่ตรงนี้
คนแต่อัน
อาใช่
ฟรีลูก
เนี้ย
อันนี้
ตรงนี้
ผ่านการทำพิธีนะคะก็เลย
ฟรี อันนี้ผ่านการพิธีแปดสิบแปดบาท
โอ้
ราคาตามนี้
อืม
แต่ถ้าฟรีเนี่ยฟรีได้ แต่หรือจะรวมแบบนี้ก็ได้
ถูก
อย่าลืมมากันเยอะๆนะคะ อยู่ที่ ตอนนี้อันนี้อยู่ที่ไหนครับ ที่นี่อยู่ที่ที่นี่อยู่ที่ไหนครับ ท่าวังทองนะครับ
ถ้าเอาถ้าบางทองลูกถ้าบางทอง
โอเค
เอ้ยถ้าสุด ท่าวังทองบ้านห้วยน้ำขาว
อ่าขับรถผ่านก็จะเห็นป้ายสีชมพูอันนี้ก็คือถึงเลย
นี่แหละช่วงเวลาต่อไปนี้คือเวลาเอาจริงแล้วทุกคนคือนั่งขอเป็นตุเป็นตามากเหมือนขอพรยิ่งกว่าอ่านหนังสือสอบ นี่นะครับสำหรับใครที่มาตอนเย็นนะครับบรรยากาศก็ค่อนข้างจะดีมากๆเลยนะครับคือ mood and tone คือดีมากคือสวยมากพระแม่คือเลิศมากคือแบบออร่ามากแล้วบรรยากาศตอนเย็นคือเย็นนะครับไม่มีอากาศร้อนเลย
คือตอนนี้เราก็ขอพรไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ คือเราก็สำหรับใครที่อยากมานะครับ ก็มาได้ที่อะไรนะท่าอะไรนะ
ท่าวังทอง
ท่าวังทองท่าวังทองเนาะคือทุกคนเนี่ยมาถึงเอ่อแยก เอ่อโรงเรียนพะเยาพิษเนาะโรงเรียนพะเยาพิษแล้วทุกคนเลี้ยวขวามาเลยแล้วก็ตรงมาเรื่อยๆทุกคนก็จะเห็นป้ายสีชมพูอันนี้ เดี๋ยวจะอินเสิร์ตให้ คือเราจะเห็นทุกคนจะเห็นป้ายสีชมพูนี้ทุกคนสามารถเลี้ยวเข้ามาแล้วมันจะมี ที่จอดรถด้านในสำหรับใครที่มารถยนต์หรือมอเตอร์ไซค์นะครับสามารถไปจอดข้างในได้ แล้วก็ไปใครสำหรับใครอยากได้ดอกไม้เนี่ยก็จะมีดอกไม้ฟรีดอกไม้ฟรีก็จะเป็นดอกไม้ฟรีนะครับสามารถเอากี่ดอกก็ได้อันนี้จะได้หนึ่งดอกเนาะ แล้วก็ดอกไม้ซื้อเนี่ยสามารถซื้อได้หนึ่งดอกแปดดอกหรือร้อยแปดดอกก็ได้ก็จะมีราคามีค่าใช้จ่ายนิดนึงนะครับหนึ่งดอกแปดสิบแปดบาทนะครับแล้วก็บทสวดก็จะอยู่ตรงนี้เลยทุกคนสามารถมาขอพรสักการะได้คือแดนเนี่ยก็ขอไปค่อนข้างที่จะทำอยู่เขาบอกว่าให้ขอพรทีละเรื่อง คนที่มาที่นี่เขาจะขอเรื่องหนึ่งคือเรื่องโชคลาภกับเรื่องความรัก ซึ่งแดนมาครั้งนี้เนี่ย ความรักล้วนโชคลาภไว้ก่อน ไอ้สมหวังไปทีละเรื่อง อ่ะ ทุกคนก็อย่าลืมมานะครับที่วังทองเนาะ คือตรงเนี้ยสวยมาก คือตอนเนี้ยตอนเย็นอะ แล้วแดดอะ ลงใช่ปะแดดเขาเรียกตะวันตกดินเนาะ ตรงเนี้ยคือสวยมาก คือมันเป็นโทนขาวชมพู ซึ่งเราไป search Google มาเขาบอกว่า ให้แต่งตัวชุดสีชมพูหรือสีขาวมา ซึ่งเราไม่มีสีชมพูเราก็เป็นขาวแทน แต่จิตใจเราชมพูก็ถือว่าได้อยู่ โอเค ทุกคนอย่าลืมมานะครับ